ครับสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา <coughs> ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ จะมาใส่ Matrrial ให้กับ หูฟังที่เราได้ทำไปแล้วนะครับ คราวที่แล้วผมก็เซฟไปแล้วนะ เดี๋ยวผม ลบ ตัวอื่นออกไปก่อนนะครับ โอเคเหลือตัวนี้แล้วก็ ผมจะใส่ตัวนี้ก่อนเลย กด New นะครับ ผมเปลี่ยนให้สีนะ เปลี่ยนสีก็ตัวนี้นะครับ เอาสีดำนี่แหละครับ เพิ่มเมทัลลิกให้มันหน่อย จะเอาดำด้านๆนะ ผมก็จะลิงก์ให้ตัวนี้เลย มาคลิกที่ตัวนี้นะครับแล้วก็เลือกตัวนี้เลย Matrrial ตัวเดียวกัน เดี๋ยวตัวนี้ผมจะแยก ทำสีแล้วก็ข้างในเป็นแบบ ตะแกรงนะครับ <coughs> เราจะแยก วัตถุนะครับ กดเลือกที่วัตถุแล้วก็กด เข้า Edit Mode นะ แล้วกดคลิกขวาเลือก Separate นะครับ by Loop Part มันก็จะแยกมาเป็น ชิ้นๆมาให้เราแล้วนะ แล้วผมจะเลือกตัวนี้ก่อนนะทำสีของตัวนี้ก่อน กด New นะครับแล้วก็ผมเอาสีเหลืองเลยง่ายๆ แบบเบรกเดียวกัน ประมาณนี้นะครับผม ส่วนตัวนี้ผมจะเอาไปหา Matrrial จาก Blender Kit นะครับ ผมก็จะพิมพ์ว่า โอเคมันก็จะได้ ผมเอาตัวนี้นะครับ เป็นคล้ายๆลำโพงนะ ลากมาใส่เลยนะครับ แล้วเราก็ไปปรับสเกลมันนิดนึงเราต้องเลือก ตัว Shading Editor นะครับ เข้าไปปรับสเกลมันนะตรงนี้นะครับ ผมเลือกไว้ 8 แล้วกัน เปลี่ยนแกน x กับแกน y นะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้นะ นี่จะเอาละเอียดกว่านี้ก็ได้นะครับ 15มันก็จะประมาณนี้ ส่วนอีกด้านหนึ่งผมก็ลากใส่เลยนะครับ มันก็จะเหมือนกันเลย ส่วนตัวนี้ผมก็ ใส่แมทตัวนี้นะครับ ตัวเดียวกับอีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวผมปิดที่นี่ไปก่อน โอเค มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ <coughs> แล้วเราก็จะมาใส่ แมทให้ นวมมันเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตรงนี้ผม ไปหาแมท ใน Blender Kit เหมือนกันนะครับ ผมจะพิมพ์ว่า ประมาณนี้ เดี๋ยวผมเลือกก่อนนะ เพื่อนๆจะใส่แมทตัวไหนก็ได้นะ มันก็ ดึงมาจาก Blender Kit แล้วก็ลากใส่ มันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ หนังงู เป็นหนังพวกนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยผมเอาหนังตัวนี้ก็ได้ หนังจระเข้นะครับ เดี๋ยวเราไปปรับให้มันสเกลมันละเอียดนิดนึง เราไปปรับ ตรงนี้นะครับ ตรง mapping นี่นะครับ แล้วก็สเกล เลือกไว้สัก 10 แล้วกันนะ โอเค มันก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะ เป็นหนังจระเข้นะครับ โอเคแล้วเนาะ ให้เรามาทำตัวนวมตัวนี้เนาะตัวหูฟัง ก็ไปเอามาจาก Blender Kit นั่นแหละครับ เดี๋ยวผมลองหาก่อน ตัวนี้ดีไหม เดี๋ยวผมลองเอาตัวนี้ เราลองปรับดูนะครับ มันจะเป็นยังไง ปรับตรงที่เดิมนะ mapping นะครับ10 10ก็จะประมาณนี้นะ แล้ว ผมเอาประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวผม จะลอง animate ให้ดูด้วยนะครับ เราก็เลือก ผมจะ add ตัว empty นะครับตัว cube แล้วจะเอามาครอบมันเนาะ กด แล้วเราจะ parent มันไปด้วยกันนะครับ ทั้งหมดนี้นะ เราคลิกทีละส่วนนะครับ แล้วก็คลิกตัวนี้ด้วยนะ ต้องคลิกให้หมดนะ แล้วก็กด Ctrl P นะครับ Object Keep Transform นะครับ แล้วเราลองหมุนดูว่ามัน เราหลุดไปอันหนึ่ง เราต้องคลิกให้หมดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองหมุนมัน หลุดตัวนี้ไปอันหนึ่งเดี๋ยวผมจะคลิกตัวนี้ด้วย แล้วก็ Ctrl P นะครับ Keep Transform เดี๋ยวเราลองหมุนใหม่นะ หลุดอีกอันหนึ่งอีก ผมคลิกไปอีกทีนึง Ctrl P เหมือนเดิมนะ Keep Transform กด R โอเค เราย้าย Origin นะครับ มันจะเป็น Origin ของตัวนี้นะ มันต้องย้ายตรงไหนนะ เดี๋ยวผมต้องย้าย Origin ของทุกตัวก่อน เดี๋ยวผมรวมไอ้ตัวนี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวมันจะหลุดอีก Ctrl J นะครับ เลือกแล้วก็ Ctrl J เลย รวมมัน ทีนี้มันก็รวมกันแล้วเนาะ แล้วเราก็ไปเลือก ตัวอื่นทุกตัวนะครับ Ctrl J มันด้วยเลย ง่ายๆรวมเป็นตัวเดียวไปเลย แล้วก็ Set Origin นะครับ Origin to Geometry นะ มันจะอยู่ตรงกลางแล้วนะครับ แล้วเราก็ไป หมุนตัวนี้นะ ลองดูกด R กด Z นะครับ เดี๋ยวพาเล่นมันใหม่ กด Shift ตัวนี้นะ แล้วก็ Ctrl P นะครับ Object Keep Transform แล้วเราก็คลิกที่ตัว สี่เหลี่ยมนี้นะ กด R กด Z ลองดูมันหมุนละ ผมจะ animate ง่ายๆนะครับ เป็นหมุนอย่างเดียวเนาะ เราก็ต้องไปที่ แถบ Animate นี่ครับ Animation นี่ครับ กดเข้าไปนะ แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นภาพของมันนะ เราเปิดตัวนี้ก็จะเป็น ภาพนี่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา Animate มันกัน ถ้าเราจะหมุน กด I นะครับ เป็นการเพิ่ม keyframe มันจะมี location rotation scale นะ ผมจะทำแค่หมุนอย่างเดียวก็คือ rotation นะครับ ก็คลิกเข้าไปที่ rotation เลย ปึ๊บ keyframe มันก็จะโผล่มาแล้ว <coughs> เดี๋ยวเราไปตั้งค่าตรงนี้ด้วยนะ ผมจะใช้แค่100 เฟรมแล้วกันนะ เฟรมมันก็จะหดลงมาเหลือแค่นี้แล้วเนาะ101คืองานของเราจะสิ้นสุดตรง100เฟรมนี้นะครับ ส่วนตรงนี้เป็นโฟลเดอร์เก็บ ที่ ผมเรียกว่าอะไรดี โฟลเดอร์ที่เราจะเก็บงานของเราที่เรา render มานะครับ เดี๋ยวผมเก็บไว้ที่นี่แล้วกัน โอเค ส่วนตรงนี้ก็เลือกถ้าเรา animate เป็นวิดีโอก็เลือกตัวนี้นะครับ FFmpeg วิดีโอตัวนี้นะ แล้วไปดูตรงนี้นะครับ Render เราเป็น Render Cycle นะครับ GPU นะ ผมลดนี่ลงหน่อย เดี๋ยวผมดูให้ทั่วๆก่อน ตรงไหนมันไม่เกี่ยวบ้าง ดูให้ละเอียดก่อนนะครับ เดี๋ยวเราลองมาหมุนกันดีกว่า กดที่ N กด N ตรง หน้าจอนี้นะครับ มันก็จะมีให้เรา หมุนนะ ตรงนี้ก็ได้ transform นี้นะ ตรงแถบ Object นี่นะครับ Object Property ถ้าผมเอาตรงนี้เป็น0มันต้องเป็น0เนาะ ไม่ได้ ไม่ได้แล้วก็ไม่เป็นไร ผมจะหมุนไป360องศาเนาะ หนึ่งรอบนะครับ เราลองกดเล่นดูมันก็จะหมุนเนาะ ตามที่เราตั้งค่าไว้นะครับ360องศา360องศาหนึ่งรอบนะครับ โอเคแล้วผมก็จะ animate แค่นี้นะง่ายๆ เดี๋ยวยากไปแล้วผมจะทำไม่ได้ ต้องเปิดให้หมดด้วยนะ เดี๋ยวมันจะไม่ครบนะ เราก็ไปให้ครบนะครับ พอเราได้ ตามที่เราต้องการแล้ว เราก็จะมา render เลยนะ เราจะกด Render Animation กด Ctrl F12 นะครับ ผมก็จะกดเลยนะ Ctrl ค้างแล้วก็ F12 นะครับ แล้วเรามาดูว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ มันจะ render ไปทีละเฟรมนะครับ100 เฟรมเลยนะ ก็คงพักใหญ่แล้วนะครับ100 เฟรม สำหรับเพื่อนๆที่ติดปัญหาเรื่องอะไรคือ ปัญหาที่ง่ายๆไม่ยากมากผมก็จะพอจะช่วยได้ผมก็จะช่วยทุกเรื่องนะครับ สอบถามมาได้เลยใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้ครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับกดไลค์ให้ด้วยก็ดี จะนานนะเนี่ย เดี๋ยวผมจะเร่งคลิปแล้วกันนะ มันจะได้ไม่เสียเวลาเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ไปดูตอนจบเอาเลยนะครับ ตอนที่มัน animate แล้วเนาะ ครับก็ render เสร็จไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูผลงานกัน ผมเซฟไว้ที่ <coughs> Blender นะ แล้วก็ นี่นะของเรา ผมเป็นไฟล์ MKV นะครับ ผมไม่ได้เลือกตัว MPEG เดี๋ยวเราลองเปิดดูแล้วกัน โอเค ที่เรา animate ไว้นะ มันก็จะหมุนแบบนี้นะครับ <coughs> โอเค คลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชม